แมนเชสเตอร์ซิตี้อาจกำลังมองหาการเสริมทัพ โดยเล็งไปที่ฟลอเรียน เวียร์ตซ์มิดฟิลด์อนาคตไกลของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นถ้าเควิน เดอ บรอยน์ตัดสินใจอำลาทีมเมื่อหมดสัญญาในสิ้นฤดูกาลนี้ ตามรายงานของสื่อสกายแดนเบีย ตอนนี้สัญญาของเดอ บรอยน์กับแมนซิตี้กำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลและยังไม่มีความชัดเจนว่าเขาจะเลือกเดินหน้าต่อไปทางไหน ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคริสเตียโน ronaldo เองก็ชื่นชมฝีเท้าของมิดฟิลด์ชาวเบลเยียมคนนี้ไม่น้อย ถึงขนาดเคยขอให้ผู้บริหารของอัลนาเซอร์พยายามดึงเขาไปร่วมทีมในซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึง หากเดอ บรอยน์ตัดสินใจอำลาถิ่นเอติฮัดสเตเดียมจริงๆ แมนซิตี้จะหันไปให้ความสนใจในตัวเวียร์ตซ์อย่างจริงจัง แม้ว่าพวกเขาจะต้องเจอกับคู่แข่งอย่างบาเยิร์นมิวนิกซึ่งให้ความสนใจนักเตะทีมชาติเยอรมันคนนี้เช่นกัน มาร์ค เอเบิลผู้อำนวยการกีฬาของบาเยิร์นก็เริ่มเจรจากับตัวแทนของเวียร์ตซ์แล้ว และมีรายงานว่าเวียร์ตซ์เองก็มีความสนใจจะย้ายไปร่วมทีมยักษ์ใหญ่แห่งเยอรมนีก่อนที่จะพิจารณาย้ายไปเล่นในลีกต่างประเทศในอนาคต ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ย้ายมาเล่นให้เลเวอร์คูเซ่นตั้งแต่อายุ 17 ปีและสร้างความประทับใจอย่างต่อเนื่อง แม้เขาจะเจออาการบาดเจ็บหนักในปี 2022 ซึ่งทำให้ต้องพักยาว แต่เขาก็กลับมาได้อย่างแข็งแกร่งภายใต้การคุมทีมของชาบี้ อลอนโซและมีส่วนสำคัญช่วยพาทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาแบบไร้พ่ายในฤดูกาลที่ผ่านมา ในซีซั่นนี้นักเตะวัย 21 ปียิงไปแล้ว 6 ประตูกับ 1 แอสซิสต์จากการลงสนาม 11 นัดในทุกรายการ แฟนๆ แมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ